นิทานอาเซียน ประเทศบรูไนดารุสซาลาม เรื่องนัคโฮดา มานิส ลูกอกตัญญู กาลครั้งหนึ่ง มีแม่ม่ายคนหนึ่งชื่อดังอัมบน นางอาศัยอยู่ในหมู่บ้านกำปงเอเยอร์ กับลูกชายชื่อมานิส นางรักลูกชายของนางดุจแก้วตาดวงใจ ทุกวันนางก็จะกล่อมมานิสด้วยเพลงที่แต่งขึ้น มานิส มานิส ลูกน้อยที่น่ารักของแม่ มานิส มานิส เจ้าหนูผู้อ่อนโยนและแสนดี ลูกนี้เป็นความภูมิใจของแม่นะลูกรัก เมื่อมานิสเติบโตขึ้น เขาต้องการออกไปท่องโลกกว้าง เป้าหมายก็คือจะเป็นพ่อค้าวานิชที่ประสบความสำเร็จ แม้ผู้เป็นแม่จะห่วงเขามากแค่ไหน แต่เพื่อความสุขของลูกก็จำใจให้เดินทางจากไป หลายปีผ่านไป ไม่มีข่าวคราวจากมานิสเลย แม่ผู้เฝ้ารอจึงใช้เวลาไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น จนไม่เหลือทรัพย์สินใดๆ แต่นางก็ไม่ทุกข์ร้อน และยังคงรอคอยการกลับมาของลูกอย่างมีความสุขทุกวัน วันหนึ่ง มีเรือสำเภาลำใหญ่มาจอดที่หมู่บ้าน มีเสียงร่ำลือว่าเจ้าของเรือคือ นัคโฮดา มานิส กัปตันเรือผู้มั่งคั่ง ที่กลับมาพร้อมด้วยภรรยาผู้สูงศักดิ์ ทันใดที่ได้ข่าว นางดังอัมบน ก็ไม่รีรอรีบพายเรือลำน้อยของนางออกไปจนถึงเรือใหญ่ เพื่อที่จะได้พบหน้าลูกชายสุดที่รัก แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิด นัคโฮดา มานิส ภาคภูมิใจในความร่ำรวยของตนเองมาก เมื่อได้เห็นแม่ที่ยากจนและดูต่ำต้อย ไม่คู่ควรกับตนเอง จึงพูดกับทุกคนว่า ไม่เคยรู้จักผู้หญิงแก่ยากจนคนนี้มาก่อน ผู้เป็นแม่หัวใจสลายด้วยความผิดหวัง จึงออกปากสาปแช่งเรือที่เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งเป็นต้นเหตุพรากความรักของลูกชายที่มีต่อนางไปให้ล่มลงกลางน้ำ และสัญญากับตนเองว่าจะไม่มีวันร้องเพลงมานิสอีกต่อไป ทันใดนั้น ก็เกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่า มีพายุรุนแรงและฝนตกหนักราวกับบ้าคลั่ง ซัดใส่เรือสำเภาของมานิส และสมบัติจมหายไปในทะเล เมื่อพายุสงบลง ก็ปรากฏหินก้อนใหญ่ขึ้นแทนที่เรือสำเภาที่จมลงไป หินก้อนนั้น รู้จักกันในชื่อ ยงบาตู ที่แปลว่า หินรูปเรือสำเภามาจนทุกวันนี้ เป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนตระหนักถึงความกตัญญูต่อบิดามารดาที่ทุกคนไม่ควรลืม